เสือเป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจและเต็มไปด้วยความร้ายแรงทำให้หลายคนเป็นแฟนและติดตามกันอย่างรุนแรงท็อป ทศพลหนุ่มเจ้าเสน่ห์และนักแสดงที่มีความสามารถอย่างยิ่งก็ไม่ได้หลบหนีความร้ายแรงในโปรเจกต์นี้แต่เข้ามาพร้อมเข่นฆ่าล้างบาง เสือ ให้สิ้นซากท็อปได้เข้าร่วมทีม จักรวาลคุณ โปรเจกต์ที่เขาได้ร่วมงานอยากร่วมมานานแล้วพร้อมเข้าสู่บทบาทสุดท้าทายเป็นคู่ปรับฝีมือฉกาจที่พร้อมฟาดฟัน สี่เสือ ระดับตำนานแบบเดือดทะลุจอให้เป็นที่จดจำและถูกกล่าวขานถึงอีกครั้ง ท็อปเป็นนักแสดงที่มีศักยภาพสูงและมีความสามารถในการแสดงต่างๆทั้งดีเจพิธีกรนายแบบและนักแสดงที่สามารถสวมบทบาทคนสีเทาได้อินเหลือร้ายหลายคนจดจำเขาได้จากซีรีส์รีเมคเรื่องทะเนอปริศนาล่าข้ามเวลาและจะไม่มีวันลืมเขาอย่างแน่นอนจากหลายบทร้ายขโมยซีนในภาพยนตร์ไทยเรื่องฮิตทั้ง สี่คิงสอง ธี่หยดสอง และวัยหนุ่ม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่กล้าบ้าระห่ำในทุกคาแรคเตอร์จนขึ้นแท่นนักแสดงน่าจับตาแห่งยุคที่มีศักยภาพสูงอีกคนหนึ่งของวงการภาพยนตร์ไทย ล่าสุดท็อปได้เข้าร่วมทีม จักรวาลคุณ โปรเจกต์ในฝันที่เขาอยากร่วมงานด้วยมานานกับบทบาทสุดท้าทายเป็นคู่ปรับฝีมือฉกาจที่พร้อมฟาดฟัน สี่เสือ ระดับตำนานแบบเดือดทะลุจอให้เป็นที่จดจำและถูกกล่าวขานถึงอีกครั้ง ที่มาที่ไปในการร่วมโปรเจกต์นี้ท็อปได้เปิดใจเล่าเรื่องราวของการเข้าร่วมงานพร้อมเปิดเผยว่าทำไมเขาต้องการร่วมงานในโปรเจกต์นี้ท็อปเล่าเรื่องราวกับพี่โขมผู้กำกับที่เขาพบเจอกันมาบ่อยมากและเขาก็เคยเปรยกับพี่โขมว่าอยากจะร่วมงานในหนังที่แกกำกับด้วยจนเวลาก็ผ่านไปอย่างยาวนานเรื่อยๆน่าจะเกินห้าปีจนมาประจวบเหมาะเรื่องนี้แหละพี่โขมก็ติดต่อมาทักมาว่าสนใจมาแสดงในโปรเจกต์นี้ไหมท็อปตอบรับทันทีพร้อมเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองในโปรเจกต์ของพี่โขมแล้วได้แลกเปลี่ยนได้แชร์และ develop ตัวละครไปพร้อมกัน ท็อปเล่าเรื่องราวของบทบาท หลวงประสาน ที่เป็นตัวร้ายที่ผมต้องทำให้มันแตกต่างจากตัวร้ายที่ผมเคยได้รับบทบาทมาท็อปพยายามตีความให้ร้ายในแบบที่คนไม่เคยเห็นเราเล่นมาก่อนพร้อมเป็นตัวจัดการและเก็บกวาดในโปรเจกต์นี้ พี่โขมมีไอเดียให้ กลุ่มของหลวงประสานเป็นกลุ่มทหารองครักษ์มาจากยุคหนึ่งที่ทหารไทยไปที่อินโดจีนหรือทหารไทยที่ถูกขนานนามว่าทหารผีเป็นกลุ่มยังเติบคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนำพาประเทศเราไปในทางที่ดีโดยพื้นฐานของแก๊งเขาคือเป็นทหารมาก่อนแนวหน้าสายบู๊วันหนึ่งเราถูกยกมานั่งอยู่ข้างๆบุคคลสำคัญในฐานะองครักษ์ของจอมพลเลิศต้อมพลวัฒน์แน่นอนครับสิ่งที่ทุกคน หลวงประสานเป็นตัวร้ายที่มีความเหี้ยมโหดแต่ก็เก็บบางสิ่งไว้พยายาม control ตัวเองเป็น under ของจอมพลเขามีความแข็งแกร่งแต่ก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่างต้องสู้กับตัวเองเล่นกับ inner ข้างในที่ค่อนข้างซับซ้อนมาก ท็อปเปลี่ยนลุคจากเรื่องเดิมไปเยอะเตรียมตัวอะไรมาบ้างท็อปเป็นตัวแทนคาแรคเตอร์ฝั่งสีเข้มละกันครับเริ่มจากสี่คิดสองเป็นตัวที่น่าเอ็นดูเป็นเด็กช่างตัวโดนจนมีแซวกันว่าจะเล่นเป็นคนดีกี่โมงพอมาอยู่ในโปรเจกต์เสือผมอยู่ฝั่งสีสว่างเลยครับเพราะเสือเป็นโจรผู้ร้ายแน่นอนเสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องเนี้ยบแบบทหารใส่ชุดสีไหนก็ใส่ทั้งแก๊งขาวก็ขาวกันหมดในกองก็แซวว่าเป็นแก๊งกินเจดูเนี้ยบสะอาดแต่เวทไม่ขาวนะครับ ท็อปเตรียมตัวอะไรมาบ้างก่อนเข้าไปในโปรเจกต์เสือท็อปเตรียมตัวเปลี่ยนลุคจากเรื่องเดิมไปเยอะเตรียมตัวอะไรมาบ้างต้องไปหาข้อมูลว่าปืนกระบอกไหนที่เราต้องใช้ต้องจับแล้วเข้ากับมือเราเพราะหลวงประสานคือคนเดียวที่เก็บคนทั้งหมดต้องเผชิญกับทุกคนใช้เวลากับมันนานเป็นเดือนมีทั้งที่พี่โขมให้ไปฝึกและผมไปเรียนแยกด้วยท่าทางการเดินยิงการจับปืนทั้งลูกโม่ทั้งแมกกาซีนปืนยาวเรียนเองใหม่หมดครับซึ่งตัวผมเป็นคนไม่ชอบปืนปกติเป็นคนสนุกสนานและบางทีก็ชอบอยู่คนเดียวมีทั้ง extrovert และ introvert ในตัว เองขึ้นอยู่กับช่วงเวลาไหนตัวจริงกับคาแรคเตอร์ห่างเหินกันมาก ท็อปเล่าเรื่องราวของการเตรียมตัวในการเล่นเสือที่เป็นคาแรคเตอร์ฝั่งสีสว่างต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างต้องไปหาข้อมูลว่าปืนกระบอกไหนที่เราต้องใช้ต้องจับแล้วเข้ากับมือเราเพราะหลวงประสานคือคนเดียวที่เก็บคนทั้งหมดต้องเผชิญกับทุกคนใช้เวลากับมันนานเป็นเดือนมีทั้งที่พี่โขมให้ไปฝึกและผมไปเรียนแยกด้วยท่าทางการเดินยิงการจับปืนทั้งลูกโม่ทั้งแมกกาซีนปืนยาวเรียนเองใหม่หมดครับซึ่งตัวผมเป็นคนไม่ชอบปืนปกติเป็นคนสนุกสนานและบางทีก็ชอบอยู่คนเดียวมีทั้ง extrovert และ introvert ในตัวเองขึ้นอยู่ณกับช่วงเวลาไหนตัวจริงกับคาแรคเตอร์ห่างเหินกันมาก ท็อปเล่าเรื่องราวของการเตรียมตัวในการเล่นเสือที่เป็นคาแรคเตอร์ฝั่งสีสว่างต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างต้องไปหาข้อมูลว่าปืนกระบอกไหนที่เราต้องใช้ต้องจับแล้วเข้ากับมือเราเพราะหลวงประสานคือคนเดียว